สวัสดีครับ พบกับร้าน Auto2Speed Shop กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับพามาพบกับหมวกกันน็อกแบรนด์คุณภาพนะครับ จากสนามแข่ง มาในแบรนด์ของ HJC นะครับผม มาในรุ่นของ i90 นะครับ เป็นโมเดล Flip Up นะครับ หรือว่ายกคางนั่นเองนะครับ วันนี้มีมานำเสนอนะครับ เป็น 2 สีนะครับเพิ่งมาใหม่นะครับผมสีนี้ นะครับ สีแรก เป็นสีขาว สลับเทาขีดแดงนะครับ อันนี้คือหน้าตาของมันเวลาปิดลงมาเต็มใบนะครับ พอเปิดค้างขึ้นนะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับสำหรับ สีนี้นะครับ ส่วนอีกสีหนึ่งครับผม มาเป็นสีด้านนะครับ เป็นเทาดำขีดเหลืองนะครับ ให้ดูรอบๆนะ ลองปิดดูออกมานะครับ ปึ๊บ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ ใน2สีใหม่นะครับ และสีเดิมนะครับมาดูสีนี้ยังมีที่ร้านเรายังมีอยู่นะครับ สีใต้ color นะครับ แล้วก็ ลายตรงนี้ด้วยนะครับ ลายนี้มี3สีด้วยกันนะครับ นี้ก็จะเป็นออกสีชมพูหน่อยนะครับ ตอนนี้จะเป็นเทาขาวนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับสีคล้ายๆเดดพูลนะครับ เป็นสีแดงดำนะครับ ราคานะครับรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่เป็น รุ่นรองจากตัว Alpha 90 นะครับผม วัสดุทำจาก Advanced Polycarbonate นะครับผมน้ำหนักจะอยู่ที่ 1,700 กรัมนะครับ ราคาของรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ ไม่ถึงหมื่นนะครับผมรุ่นนี้นะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ตัวนี้นะครับมีแว่นกันแดดด้านในนะครับ นี่ ตัวเลื่อนแว่นอยู่ทางด้านซ้ายมือซ่อนอยู่ตรงด้านนี้นะครับ ให้ เรียบไปกับตัวหมวกนะครับ จุดช่องลมนะครับ เรามาดูช่องลมตัวแรกนะครับ อยู่ด้านบนหัวนี้นะครับ เป็นการเลื่อน ไปด้านหน้าและด้านหลังนะครับ จุดนี้ก็จะระบายลมออกทางด้านหลัง ทางด้านนี้นะฮะ อีกจุดหนึงก็จะเป็นตรงคางนะครับ แล้วก็ตัวยกคางนะครับ ตัวยกคาง สมมุติเราปิดเต็มใบลงมา ตัวยกคางจะอยู่ตรงนี้นะครับ ดันไปด้านหน้า แล้วก็งัดขึ้นได้เลยนะครับผม สวยงามนะครับ เรามาดูกันต่อที่สายรัดคางครับผม สายรัดคางนะครับ ตัวนี้เป็น กิ๊บล็อกนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานสะดวก ปลดรวดเร็วนะครับผมตัวนี้ นวมนะครับ นวมวัสดุนี่เป็นผ้าที่สามารถระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีนะครับ แห้งไวนะครับ มีความแน่นและกระชับดีมากเลยนะครับผมสำหรับนวมตัวนี้นะครับ เราจะมาลองสวมใส่ให้ดูนะครับผมเดี๋ยวจะเลือกเป็นใบนี้นะครับ ที่เป็นไซส์ M ตรงไซส์ของผมนะครับ เราจะใส่จากเต็มใบแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า เราจะยกคางขึ้นก่อนแล้วค่อยใส่ก็ได้นะครับ นวมนะครับ กระชับ กำลังดีนะครับ สวมใส่สบายนะครับ นวมมีความนิ่มนะครับ ไม่แข็งเลยนะครับ จุดสไลด์แว่นนะครับ อยู่ทางด้านนี้ ปิดแว่นลงมาก่อนนะครับ ส่วนเวลาเราจะปิดคางลงมานะครับ เราสามารถกดลงมาได้เลย ไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ ดันลงมาได้เลย สมมุติเราจะยกคางขึ้นนะครับ ให้เราปิดคิวลงมาก่อนนะครับ แล้วยกคางขึ้น นี่ครับ เวลาใส่แล้วน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ
ตรงนี้ยิงไงครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับ HJC นะครับ รุ่น i90 นะครับ ก็อยู่ในราคา 7,500 บาทนะครับผม เป็นโมเดล
นี่เคอรี่เราใช่ไหม
เดียวกับตัวท็อปนะครับที่เป็น Alpha 90 นะครับแต่วัสดุจะเป็นตัว Advanced Polycarbonate นะครับผม ราคาย่อมเยานะครับ ไม่ถึงหมื่นนะครับผม ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ จะเป็น หน้าร้านนะครับ อยู่แถวภูเขาทองนะครับ ติดกับโรงเรียนสารพัดช่างนะครับ ใครมาไม่ถูกนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือ สั่งซื้อผ่านทาง Facebook Line @ Shopee LAZADA นะครับสำหรับช่องทางออนไลน์ของเรานะครับ มีถึง 4 ช่องทางด้วยกันนะครับผม สำหรับ Shopee และ LAZADA นะครับ สามารถใช้โค้ดส่วนลดนะครับ ในการซื้อสินค้าวันนี้นะครับผมเราจะลาไปกับ HJC i90 รุ่นนี้นะครับผม วันนี้ Auto2speed Shop ลาไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ